สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็หวยลาวสตาร์ก็ถือว่าปังๆเนาะเพราะว่ามาในตัวเน้นแล้วก็สายรูดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกพี่ๆสมาชิกว่า ถ้าเกิดหวยลาวสตาร์ออกตัวไหนนะครับเขาจะดึงดึงลงมาเราลาวสตาร์ วี ไอ พี หมดเลยเนี่ยหนึ่งก็มาทั้งเก้าทั้งสี่นะครับเนาะ จะประมาณนี้นะครับพี่จะประมาณนี้เนาะพี่ๆลองสังเกตดูนะครับ อืมเมื่อวานนี้มาหมดเลยนะครับของเราเนาะใครรูดที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่เก้าเก้าสี่นะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะสายรูดนะครับ ลาวสตาร์เนาะส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับเนาะผมให้หกกับสองผลที่ออก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า นะครับผม ก็ประมาณนี้เมื่อวานนี้นะครับผม หวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี ส่วนแนวทางนะครับส่วนแนวทางของวันที่สิบห้านะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆท่านใดที่อาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข ห้าแล้วก็เก้านะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า สามตัว เก้าห้าศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนหวยลาวสตาร์อืมลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ สตาร์ วี ไอ พี นี้ผมให้เด่นไปที่ ศูนย์แล้วก็หกนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่ เลขศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้านะครับผม สามตัว หกศูนย์สี่นะครับ ขอให้ศูนย์มานะครับขอให้ศูนย์มาเนาะ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ